พู่กันยมราชบทที่หกสิบสามตัวใกล้ได้ใจห่างเสียงโกหงจูพอพาจากไปเบเด้งฉุกคิดว่าวาจาของหวยซี่โหแฝงเลสไนจึงกล่าวหวยเฮีย วาจาของท่านออกจากหวยซี่โหมั่นใจว่าตัวเองคาดคะเนไม่ผิดตอนนี้คาดว่าเบกเรงคงอากอ่อนใจจึงหัวเราะเสียงกวานกล่าวว่าเสี่ยวเฮียบข้าพเจ้าไปแล้วจบคำพุ่งไก่ขึ้นติดตามเสียงโกหงจูไปสดันวูบว่าไม่กี่คาก็หายรับตาเบเด้งจับตามองจนเงาดังหวยซี่โหหายลับจึงก้าวช้าออกนอกดงไม้เดือนดงเซียวปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าโค้งเลี้ยวดุดขนคิ้วของเซียงโกหงจูไม่สมควรบอกว่าละไม้คล้ายประกายตาของเซียโกหงจูสดใสและนุ่มนวลตาเงาร่างของเซียโกหงจูพันปรากฏขึ้นในห้วงสมองอีกคราหางตายามเมื่อเซียโกหงจูชะไม้มองมาเมื่อก่อนจากไปขายสามารถกระชากวิญญาณเมกระเด้งจากร่างนับว่ามีอานุภาพดึงดูดใจอย่างสุดแสนขณะคุ้นคิดเหยียบย่างสู่กลางทางหลวงแล้วบนทางหลวงความมืดแผ่ปกคลุมไปทั่วสายลมยามพัดพารู้สึกหนาวเหน็บอยู่บ้าง ท้องฟ้าคล้ายมีหิมะโปรยปลายลงมาตลอดเวลาหลายวันที่ผ่านมา เบงให้เร่งเร่งรุดเดินทางโดยใจอันเวิงวางเลื่อนลอยจมอยู่การหวนรำลึกนึกถึงในห้วงสมองของเบกเรงชออีเหียขายกล้วยไม้ต้นหนึ่งกระจายกลิ่นหอมไปทั่วสี่ทิศสงส่งสง่าเด่นล้ำเสียงโกหงจูเฉกเช่นดอกบัวกลางโคนตมบริสุทธิ์และเด้งสาปราศจากราคีลาหิดางาโลหิตเร่งซ้อเอี่ยมเสมือนกุหลาบหนูดอกหนึ่งงามสคานเลิศดำแต่มีน้ำแหลมคมสุดที่ผู้คนจะเด็ดดมตั้งปีเกี่ยวไขดังโบตันดอกหนึ่งสูงสง่าและสำรวมชวนให้เก่งเกรงเรื่อมใสธิดาตำหนักม่วงดุจดังดอกจุ้ยเซียนเป่งกลิ่นหอมขจรกระจายชวนให้ผู้คนคนึงนึกถึงนางอสูรเสื้อแดงเทกเช่นดอกรักเล่เบ่งบานเต็มที่สดใสบาดตาเปี่ยมน้ำใจและอุ่น ดาวดีที่มีบุคลิกลักษณะผิดแผกแตกต่างกันทั้งหกนางล้วนประทับอยู่ในใจเบกเร้งอย่างลึกซึ้งยากกบเกลื่อนไม่นำซ้ำบางมีพระคุณช่วยชีวิตบางมีไมตรีพิทักษ์คุย ส่วนที่เป็นเฉกเช่นกันคือทุกนวลนางล้วนทอดไมตรีต่อตน เบกเร้งนับว่าเติบใหญ่แล้วประสบการณ์ความรอบรู้ที่ผ่านมา กอมเกาไปบุรุษเพศอันสมบูรณ์แบบทำให้รู้สำนึกว่าคนเป็นสัตว์โลกที่ต้องการความรักเมื่อเยาว์วัยได้รับความรักจากบิดามารดานั่นนับเป็นการรองรับพอวัยชะกันบังเกิดความรักฉันหนุ่มสาวนั่นเป็นการถวิลหาเมื่อวัยกลางคนก็เกิดความรักฉันสามีภรรยานับเป็นการเกื้อหนุนกันและกันพอวัยชราแปลเป็นความรักต่อบุตรธิดานับว่าเป็นการให้ไม่ว่าเป็นความรักอันใดจุดแรกเริ่มล้วนเป็นเฉกเช่นกันคือก็เกิดจากห้วงดวงใจไม่ว่าได้รับความรักใดชีวิตมนุษย์ก็เปี่ยมคุณค่าความหมายบังเกิดความอิ่มเอมเพียงพอโดยในกับหากปราศจากความรักใดๆจะรู้สึกเวิงว่างเปล่าคบคิดถึงตอนนี้เบเล้งพันมาเกิดความหดหู่ใจขึ้นสำหรับความรักจากบิดามารดาหาได้สมบูรณ์ไม่มินำซ้ำจนบัดนี้ร่องรอยของมารดามิทราบชัดอาจบางทีถูกศัตรูประทุษร้ายแล้วสำหรับบิดาย่อมมิต้องเอ่ยถึงจบจนบัดนี้ยังไม่ทราบชื่อฉายาของท่านและความรักฉันหนุ่มสาวเล่ากับขายดังสายใยอันยุ่งเหยิงมัดพัวพันจิตใจเบกเรงไว้ยากที่จะสสางได้เบกเรงสลัดศีรษะโดยแรงพงปราไปยังเบื้องหน้าดุจเก่าทันมงสู่ท้องทุ่งกว้างแถบอุดรอากาศแดอุดรลมเหนือหนาวเหน็บดุจมีดกรีดงันโชกกระนำดุจคุมข้างทุกที่ทางปรากฏหิมะเคลือบคลุมอยู่ชั้นหนึ่งทางปรากฏหิมะเบาบางโปรยปลายลงมาเบเล้งจำแนกไม่ออกว่าดาวนีทั้งหกสมควรนับนางใดประเสริฐเลิศที่สุดยิ่งขบคิดยิ่งสับสนจะระบายออกด้วยการทุ่มเทตัวเบาทรพาถึงขีดสุดกลางพื้นหิมะอันกว้างไพศาลในที่สุดเบกเรงขายดาวตกจากฟ้าพงปราปราจนสะเก็ดหิมะแตกกระจายมุ่งตรงไปยังเบื้องหน้าทันใดนั้นเสียงวิเท้าม้าดังรัวเร่งร้อนม้าพุ่งพีสูงใหญ่สองตัวห่อตะเบิงมาจากทางขวามือห่างจากด้านนี้หลายร้อยวาเบเล้งขบคิดในใจเป็นผู้ใดรอแลนเดินทางท่ามกลางหิมะตกกระหน่ำความคิดมิทันสิ้นสุดม้าทั้งสองตัวเคลื่อนเข้าใกล้แล้วจึงกวาดตามองไปวูบหนึ่งรู้สึกมีพลังลมพุ่งผ่านกายม้าทั้งสองตัวควบเคียนผ่านไปเกือกม้าทั้งแปดข้างตะกุยจนหิมะดินโกนกระซ่านเซนเบเล้งพันสถานใจรุแรงคำหนึ่งขึ้นเป็นนางอย่างนั้นบุรุษหนุ่มหลังม้าสีเขียวเป็นไข่ ม้าทั้งสองตัวควบขับโดยดับความเร็วสุดแสน หากเป็นผู้อื่นอยากจะเห็นผู้ควบขับบนหลังม้าได้แต่สายตาเบกเล้งตอนนี้คมกล้าดุจสายฟ้าและเห็นได้อย่างชัดตาบนหลังม้าสีเขียวนั่งไว้ด้วยบุรุษหนุ่มอายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ใบหน้าเสียมตาสุกใส วางคิ้วมีไฟแดงเม็ดหนึ่งขายมังกรสองตัวชิงไข่มุกสวมใส่ชุดม่วงรัดกุมบุคลิกสูงส่งสง่ามิน้อยบุคคลที่ควบขับเคียงคู่กับมันคือชออีเฮียในชุดสีเขียวอ่อนเบเล้งใจทันหวั่นไหวสะกิดเท้าสัตว์พุ่งนั่งไปสามวาร่ำรองว่าอีเฮียยามนั้นหมาทั้งสองตัวได้ชิงรุดหน้าไปหลายสิบวาแล้วชออีเฮียกระทั่งหางตายังไม่เดียวแดมา เบกเรงไม่เห็นฝ่ายตรงข้ามมีปฏิกิริยาตอบมารู้สึกผิดหวังอย่างใหญ่หลวงแต่หลังจากงงงันวูบก็ขยี้เท้ารำพึงว่า เราต้องตามดูจะรู้แน่ให้จงได้ บุรุษหนุ่มบนหลังม้าเป็นใครชออีเฮียชไหนอยู่ร่วมกับมันทั้งสองเร่งรุดยามหิมะตกหนักพอจุดประสงค์ใดกันนี่นับเป็นปมปริศนาในใจเบกเร้งตอนนี้เบกเร้งอาศัยท่วงท่าขยี้เท้าแต่ไปเท้ากับพื้นคราหนึ่งบิดเอวพุ่งขับไปทางที่ม้าทั้งสองตัวควบขับผ่านไปแต่ตอนนี้ม้าทั้งสองตัวได้หายนับสาบสูญจากคลองจากสุไม่เห็นแม้แต่เงาแล้วเบกเร้งทุ่มเทร่างติดตามไปโดยไม่ยอมเลิกราอึดใจให้หนังยังไม่พบเห็นม้าทั้งสองตัวแต่บนพื้นหิมะได้ทิ้งรอยเท้าม้าไว้อย่างชัดเจนนี่นับเป็นสิ่งชักนำเบกเร้งอันประเสริฐสุดหลังจากติดตามอีกระยะหนึ่งที่เบื้องหน้าปรากฏแสงโคมไฟวับแวมเพราะก็แววเสียงสุนัขเห่าหอนดังมาเบเรงขบคิดในใจคาดว่าเป็นพวกมันผ่านตัวเมืองป่าสร้างความแตกตื่นแก่ฝูงสุนัข ดังนั้นคึกคักครึ่งอักโขพงปราปราดโดยไม่หยุดยั้งมองสู่ที่ซึ่งปรากฏแสงโคมไฟนี่เป็นเมืองป่าแห่งหนึ่งมีร้านรวงอยู่ยี่สิบหลังคาเรือนล้วนจะปิดประตูร้านเวิงวางไร้ผู้คนร้านหลังสุดท้ายของตัวเมืองผู้คนภายในขายยังไม่ดับไหลแสงโคมไฟจุดนั้นสาดลอดออกจากร้านรวงที่ปิดประตูแง้มไว้นั่นเองเบเด้งพอเข้าสู่ตัวเมืองประจวบกับเจ้าของร้านรวงหลังสุดท้ายกำลังจะปิดประตูลงจึงส่งเสียงไปเจ้าของร้านช้าก่อนจางของร้านรวงเป็นชายชราอายุห้าสิบเศษกว่าตามองมายังเบกเร้งอย่างตื่นเต้นสงสัยกล่าวว่า นายท่านมีเรื่องใดเบเร้งแลเห็นบนโต๊ะภายร้านมีชามและตะเกียบอยู่สองชุดกับอาหารหลายจานแสดงว่ามีผู้คนเพิ่งรับประทานเสร็จสิ้นจากไปไม่นานนักดังนั้นกล่าวถามว่า ขอเรียนถามเมื่อครู่มีหนึ่งบุรุษหนึ่งดาวนีควบม้าผ่านไปหรือไม่เจ้าของร้านตอบอย่างงุนงงเพิ่งผ่านไปไม่นานนัก เบเล้งพอฟังพงปราถึงหน้าโต๊ะหยิบฉวยซาเปาขึ้นสี่ใบอีกมือหนึ่งล้วงเศษเงินทิ้งลงบนโต๊ะหันกายถมออกจากร้านร้องว่าเจ้าของร้านขอบพระคุณไม่ทันขาดคำร่างก็พุ่งไปไหลว่าออกจากท้ายเมืองไปเบกเรงทางหนึ่งไล่ติดตามทางหนึ่งยัดซาลาเปาเข้าปากทุ่มเทตัวเบาถึงขีดสุดร่างขายหมอกควันเบาบางสายหนึ่งขีดพุ่งไปซาลาเปาทั้งสี่ใบพอตกถึงท้องร่างก็โลดแล่นไปหลายร้อยวาแล้วบนทางหลวงที่หิมะโปรยปลายดุจขนห่านและเห็นม้าสองตัวควบตะลุยตะเบิงอยู่เบกเรงคึกขาขึ้นอักโขสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆติดตามไปสุดกำลังอึดใจต่อมาระยะห่างก็ย่นใกล้เป็นสามสี่สิบวาเบกเรงมิอาจสะกดกั้นใจได้ร้องดังว่าอีเฮียเฮียม้วยม้วย หมาพุ่งผีทั้งสองตัวที่เบื้องหน้าพันหมุนขวับกลับมาคาดว่ารังมังเหียนเร่งร้อนไปหมาทั้งสองตัวจึงชูขาหน้ายืดตัวตรงแผ่เสียงร้องดังก้องมิผิดแม้แต่น้อยชออีเฮียโดยสายบนหลังม้าจริงๆเนิ่นนานไม่พบผ่านยิ่งขายบุผาเบ่งบานเปี่ยมเสน่ห์ชวนลุ่มหลงชออีเฮียพอกวาดตาพบเห็นเบกเรงขายรู้สึกเหนือความคาดหมายยิ่งสีหน้าปรากฏแววคับแค้นขุ่นเคืองโพ่งว่าเป็นท่านเบกเรงร่ำร้องว่าเฮียมุ้ยมุ้ยรุดนมชุดคราบนหลังม้าพันตวาดขึ้นยศปาก แส้ม้าในมือหัวแสอากาศดังฉาดใหญ่ถึงตาเอ่ยสืบต่อท่านเป็นใครร่ำร้องไปใหญ่เบกเรงอดขมวดคิ้วไม่ได้ ขณะจะอาละวาดออกพันเฉลิงเห็นประกายตาอันพุ่งพ่านของชออีเฮียต้องสะกดกั้นใจไว้ประสานมือต่อบรุษหนุ่มนั้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าเบกเรงขอได้ถามนามพี่ท่าน มีข้าบุรุษหนุ่มบนหลังม้าพันขยับสองไหลวูบผิวลงจากหลังม้าด้วยธงท่าอันหมดจดปราเปรียวแสดงว่ามีพลังฝีมือไม่ต่ำทรามใช้แป่แซ่ชี้ไปยังเบกเรงกล่าวว่า อาศัยท่านก็คิดเรียกหาฉันพี่น้องกับเราเบเรงโทสะลุกฮือโหมแต่ก็ฉุกคิดว่าก่อนที่จะทราบความสัมพันธ์ระหว่างมันกับชออีเฮียทางที่ประเสริฐไม่อาจวู่วามไปเพื่อไม่เกิดการเข้าใจผิดกับชออีเฮียลึกซึ้งขึ้นดังนั้นเพียงยิ้มน้อยไม่แย่สนใจบุรุษหนุ่มนั้นหาไม่กล่าวชออีเฮียบนหลังมาเฮียม่วยๆข้าพเจ้า ฉาดแววเสียวัตถุแวกฟ้าอากาศมาเงาแส้สายหนึ่งหวดกระนำลงใส่ศีรษะดุจสายฟ้า พลังฝีมือของเบกเด้งตอนนี้บรรลุถึงขั้นสดับฟังเสียงจำแนกตำแหน่งปฏิกิริยาปาดเปรียวยิ่งพันเบี่ยงกายบูผิวไปด้านข้างวาเศษกระชากเสียงว่าท่านหมายความว่าอะไรบุรุษหนุ่มนั้นรังแท้กับตวาดว่า คำเฮียม่วยม่วยเปวจาที่ท่านเรียกหาได้หรือ แส้ม้าสะบัดตาสภาวะม้วนพันมายังวางเอวเบกเรงดุดแม่เบี้ยอสรพิษเบกเรงแม้ตกเป็นเป้าจู่โจมยังรอบชมเชยในใจยื่นมือออกหมายตะปบขวาตัวแส้อย่างหักโหมชออีเฮียบนหลังมาพันลองว่าเสงกอกอพวกเราไปมิต้องสนใจมันบุรุษหนุ่มชุดครามพอฟัง โลลานกระชากแส้กลับเบี่ยงกายไปแย้มยิ้มประจบกล่าวว่าเปียม่วยลูกพี่ลูกน้องที่เป็นหญิงก้าวถูกต้องในเสียงว่ากล่าวใช้ท่งท่าซิวงังเซี่ยวเหรงหานป่าโผพุ่งฝาผิวขึ้นบนหลังมายามนั้นชออีเฮียก็กระตุกบังเหียนหันโหม้ากลับสู่ทางเดิมกระตุ้นม้าเหาะย่างไปเบเร่งไหนเลยจะสะกดกั้นใจได้สาดพุ่งกายไปสามวาอ้อมไปที่หน้าม้ากล่าวว่าเฮียม่วยๆท่านชออีเฮียสีหน้าขุ่นแขนแต่ว่าเสียงเจ้แจ้วอุกอาจนักผู้ใดรู้จักกับท่านวาจาประโยคนี้คายมีดแหลมคมทิ่มแทงใส่หัวใจเบกเรงกล้ามเนื้อใบหน้าเบกเรงกระตุกก็หากันคมในใจกล่าวว่าเฮียม่วยๆหรือท่านลืมเลือน วาจาไร้สาระยังคงอย่าได้กล่าวรุดนมบรังมาก็ตวาดขึ้นคิดล้นหาที่ตายหรือเบี่ยงกายใหม่ผิวลงมาชออีเหียกับใช้เท้าหนีบท้องมาพุ่งทะยานไปเบื้องหน้าดุจเกาทันกล่าวเสียงกังวานเสียงกอกอไปกันเถอะอย่าได้เนิ่นช้าจนคาดเรื่องสำคัญไปอาจบางทีมันกำลังดำเนินแผนการพัวพันพวกเราไว้บุรุษหนุ่มชุดครามรีบรับคำถลึงตาใส่เบเกรงอย่างดุร้ายคาหนึ่งตวาดว่า นับว่าให้ความสะดวกได้ต่อเจ้าแล้ว พางควบหมาติดตามไปลองว่าเวียม่วยมิเพียงมีฝีมือสูงเยี่ยมไหวพริบปัญญาก็ปราดเปรื่องมีแน่หนักว่าเป็นแผนของผู้ชั่วช้าใช้เจ้าอุบาทมาโพพันพวกเราไว้จริงๆชออีเฮียก็กล่าวอย่างสนิทสนม ดังนั้นข้าพเจ้าบอกว่าอย่าได้สนใจมันเบกเร้งแลเห็นพญารักษ์เทกเช่นคนแปลกหน้าและสนิทชิดใกล้กับรถหนุ่มผู้นี้นับว่าบีบคั้นจิตใจเหลือประมาณไม่เร่งทอดถอนใจคำหนึ่งขึ้น แล้วก็ไปเถอะนางเมื่อปันใจต่อชายอื่นเราอย่าต้องเหนี่ยวรั้งนางไว้แม้คุ้นคิดเช่นนั้นข้างหูพอแว่วเสียงฝีเท้าหมาค่อยๆห่างหายไปจิตใจพลอยเต้ทึกไปด้วยเงาร่างอนุงามสคานของชออีเฮียยังรอกหลอนอยู่เบื้องหน้าแต่สีหน้าอัญชาหมางเมินน้ำคำอันกราดเกรี้ยวของนางกลับปรากฏเด่นชัดในห้วงสมองเบเดงรอบร้องในใจ เราต้องสะสางให้ดูแน่ว่าที่แท้เป็นเรื่องราวใดดังนั้นทุ่มเทตัวเบาติดตามไปเป็นครบสองเบกเรงกระโดดปราปราดไม่กี่คาก็เลยเห็นม้าเร็วห่อตะบึงอยู่ที่ไกลตาเบกเรงไม่อาจทนทานรับกิริยาอันชาเย็นจากชออีเฮียยิ่งเป็นการเผชิญกับรุ่นหนุ่มอันป่าเถื่อนนั้น แต่นั้นไม่สะกดติดตามไปอย่างเปิดเผยอีกและเห็นว่าใกล้จะตามทันแล้วเบกเรงกับสระจากทางหลวงลัดเลาะตามเทือกเขารกร้างสะกดรอยตามอย่างรอบเลนเร่งรถระยะหนึ่งก็ไปรายามต้นเบื้องหน้าสายตาไปตัวเมืองใหญ่แห่งหนึ่งชออีเฮียกับรถหนุ่มนั้นเข้าสู่ตัวเมืองแวะพำนักในโรงเตี๊ยมหลังหนึ่ง เบกเรงติดตามถึงใต้ชายคาตึกของฝั่งตรงข้ามกับโรงเตี๊ยมเห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจนดังนั้นจดจำเส้นทางไว้ซอหาที่รับสุดไก่นั่งลงน่าเตรียมว่ารอถึงยามสองค่อยดำเนินการ